ปลูกโกโก้ในป่ายาง สวัสดีครับผม EP นี้ก็เป็น EP เยี่ยมสวนโกโก้นะครับ ที่เป็นโกโก้อยู่ในป่ายางนะครับ อายุประมาณ 1 ปีครับ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูที่อากาศแปรปรวนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเดือนมกรา แต่ว่าเป็นฤดูที่แล้งแล้วนะครับ ในสวนแปลงนี้นะครับของป้านะครับ ก็หลังจากที่พิสูจน์แล้วว่าโกโก้ปลูกในร่องยางได้ ป้าก็เริ่มปลูกได้นะครับ ก็ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ลูกผสมชุมพร แล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ พันธุ์ลูกผสมชุมพร 1 คือใบใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็มีระบบหยดน้ำช่วย เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ คือดินตรงเนี้ยเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายและค่อนข้างแห้ง ดินแห้งมากนะครับ น้ำระบบน้ำก็ติดตั้งสายหยดน้ำมา ตอนนี้ก็เข้าปีที่จะเข้าปีที่ 2 แล้ว ประมาณ 14-15 เดือนนะครับ ดูส่วนสูงนิดนึง ผมสูงประมาณ1 เมตร 75 เซนนะครับ ก็โกโก้ก็สูงประมาณนี้เกือบเกือบ 2 เมตรแล้วนะครับ ต้นที่เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน เพราะว่าลักษณะของดินไม่เหมือนกันนะครับ บางต้นสูงกว่าผมก็มีนะ คือต้นไม้เนี่ยเราปลูกพร้อมกัน แต่ว่าส่วนสูงไม่เท่ากันนะครับ ต้นนี้ก็จะสูงกว่าของผมนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในสวนยางนะครับ แปลงนี้ปลูกทั้งหมด 1,300 ต้นโดยประมาณนะครับ แล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์ครับ ให้เห็นครับว่าปลูกแบบอินทรีย์ฮะเป็นแนวเป็นแถวเป็นแนวไปนะครับ พาชมปลูกโกโก้ในร่องยางนะครับ เพราะตอนนี้วิกฤตที่เกิดขึ้นก็คือ เริ่มจะหาคนมาตัดยางยากขึ้นครับ ก็คนจังหวัดชุมพรก็เริ่มหันมาปลูกโกโก้กันพอสมควรแล้วนะครับ แปลงนี้อยู่ที่แยกปฐมพรนะครับ อยู่ตรงข้ามปั๊มปตท.จิงโจ้เลยนะครับ ครัวหนังตะลุงนะ ถ้าท่านที่สนใจอยากจะแวะมาดูก็มาดูได้นะครับ แต่ว่าผมเองจะอยู่อำเภอหลังสวนนะ ตรงนี้ก็จะอยู่ห่างจากอำเภอหลังสวนประมาณ 50 กิโลนะครับ ถ้าจะมาเยี่ยมก็ต้องโทรแจ้งผมสักนิดนึง นะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับ คือแปลงนี้เนี่ยคือปีหนึ่ง เราดูแลไม่มากนะครับต้นนี้ก็สูงนะครับ สูงแล้วก็ แตกกิ่งคาครบแล้วนะครับ อันนี้เป็นกิ่งคาครบ แต่ว่าเพิ่งจะแตกนะ บางต้นสูง2 เมตรกว่านะครับ เหมือนต้นนี้เนี่ยประมาณเมตร50เขาก็แตกกิ่งคาครบนะครับ ต้นไหนที่แตกกิ่งคาครบ มดแดง <laughs> แตกกิ่งคาครบประมาณ5กิ่งนะ ให้นับดูนะครับ1 2 3 4 5นะเงี้ยนะฮะถือว่าสมบูรณ์นะ ต้นไหนที่ แตก3กิ่งนะครับ อันนี้มันก็จะมีต้นที่แตก3กิ่ง ให้ดู นะครับ1 2 3อันนี้ก็คือต้องบำรุงนะเรา ผลิตปุ๋ยเองแล้วก็ใส่ปุ๋ยที่ หมักเอง นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรพิเศษนะครับ ต้นที่แบบ พอได้ปุ๋ยนะครับ ยอดก็พุ่งเห็นไหมฮะอันนี้คือ ยอดโกโก้นี่เพิ่งแตกใหม่นะ คือใส่ปุ๋ยไม่เกิน7วันนะครับ ยอดจะพุ่งเลยนะฮะ คือต้นไม้เนี่ยเราต้อง ให้ปุ๋ยเป็นบ้างนะครับ ในสวนยางของป้าผมเนี่ยคือปีหนึ่ง ให้ปุ๋ยแค่2ครั้งนะครับ ให้ปุ๋ยแค่2ครั้งแล้วก็ ช่วงเนี้ยคือฤดูที่ใบยางเนี่ย ฮะสังเกตว่าใบยางกำลังผลัดใบครับ แสงโกโก้จะได้แสงช่วงนี้แหละนะครับตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษา4เดือนเนี่ย จัดว่าร้อนนะครับสำหรับภาคใต้ แต่ว่าโกโก้ไม่มีปัญหาครับ คือ มีระบบน้ำหยดช่วยนะครับก็จะทำให้ ต้นโกโก้หน้าแล้งอยู่ได้สบายมาก นะครับ ก็เยี่ยมชมบางคนถามว่า อาจารย์ป๊อป ปลูกกี่ต้นนะ ถ้าผม เกี่ยวกับการปลูกโกโก้เนี่ยผมปลูกมา ตั้งแต่ปี59นะ ปลูกกี่ต้นไม่ทราบแต่ ที่ทราบคือ6ปีนี้ ยังไม่มีวันไหนที่ ไม่ได้ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโกโก้นะครับเกี่ยวข้องกับโกโก้ตลอดมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้สูงประมาณ80เซนแต่ว่าทรงพุ่มสวยนะครับให้ดูทรงพุ่ม ทรงพุ่มค่อนข้างจะสวย มียอดนะครับพอใส่ปุ๋ยแล้วก็ยอดอ่อนออกมาทันทีเลยหมายความว่ารากมันเดินนะครับ ให้เห็นรากเดินแล้ว ฤดูนี้เป็นฤดูแล้งแล้วนะ ตั้งแต่มกรา กุมภามีนาเมษาพฤษภา5 เดือนครับ เข้าหน้าแล้งอย่างเป็นทางการปีนี้ จะเป็นปีที่แล้งมาก นะเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ ในช่องอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์นะครับเตือนทุกคนให้ทราบ ปีนี้เป็นปีที่แล้งมากเหตุผลง่ายๆทำไมถึงแล้งมากเพราะว่า ปีนี้ภาคใต้นะครับ น้ำท่วม เดือนเดียวนะพฤศจิกายนเดือนเดียวนะครับท่วมถึง5 รอบ แล้วพอเขาเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว ประมาณเดือนธันวาครับ ก็หนาว หนาวแบบแปลกๆคือ หนาว3 วัน แล้วก็ร้อน3 วันแล้วก็กลับมาหนาวอีก3 วันแล้วก็ร้อน3 วันนะครับก็คือ เป็นการ ฤดูกาลที่ผิดเพี้ยนนะ ก็จะทำให้ พืชผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับ ขาดแคลนนะมันก็จะแล้งปีนี้จะแล้งมากฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ทำเกษตร แนะนำให้เตรียม ระบบน้ำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ โกโก้ถึงแม้จะใช้น้ำน้อยแต่ถ้ามีน้ำนะครับก็จะช่วยได้เยอะสำหรับต้นโกโก้นะอยากให้เพื่อนๆนะครับที่ปลูกโกโก้นะครับในสวนยาง เหมือนแปลงนี้เนี่ย ของป้าผมจะทำเป็น ระบบน้ำหยดด้วยนะครับแล้วก็ ให้เห็นระบบน้ำหยดทั้งนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นหัววาล์ว นะครับเห็นหัววาล์วไหมฮะ นี่หัววาล์ว นะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ จะมีคละกันไปนะแล้วก็เราก็เดิน สายน้ำหยดไปยาวๆนะครับ ให้เห็นบรรยากาศ แปลงนี้ 1,300 ต้น โดยประมาณนะครับอายุประมาณปีเศษๆนะครับก็แตกทรงพุ่มดี นะครับก็มาแต่ง นะครับตรงไหนมันก็จะมีคละกันไปนะครับ สูงกลางเตี้ยต่ำนะครับก็เป็นปกติของต้นไม้ ปลูกโกโก้ ถ้าเป็นภาคใต้ นะครับตั้งแต่ เพชรบุรีลงมานะครับตั้งแต่เพชรบุรีลงมาก็เรื่องระบบน้ำไม่ค่อยจะมีปัญหามากนะครับเพราะว่า ภาคใต้โดยปกติฝนตกชุกนะครับ ฝน8แดด4แต่ว่า ปีนี้ ผิดไปนิดนึง ฝนมาก่อนแล้วมาเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยมีน้ำท่วมชุมพร หลายรอบนะครับ ก็บรรยากาศโดยรวม นะให้เห็น นี่ ย้อนแสงสักนิดนึงเนาะ อ่ะต้นนี้แล้วกัน นี่บรรยากาศ โดยรวมให้เห็น ยอดของโกโก้นะ ต้นโกโก้ นะครับเวลา ทำเกษตรต้องเข้าใจด้วยว่า ต้นไม้ถ้าเรารักเขาเขาก็รักเราครับ บรรยากาศในสวนนะครับ 1,300 ต้น ของป้านะครับ อยู่ที่ เขาการร้องชุมพรนะครับแถวแถวเขาการร้องนะฮะ เลยค่ายทหารมานิดนึง นะให้เห็นบรรยากาศ กว้างๆของสวนนะครับว่า ปลูกโกโก้แซมสวนยางลักษณะเป็นยังไงปีนี้คาดการว่าจะแล้งครับก็เลย ไม่ตัด หญ้า นะครับก็คือจะปล่อยหญ้า จะปล่อยไว้เป็นร่องอย่างเงี้ยฮะบริเวณเนี้ยผมก็จะใช้ เครื่องตัดหญ้า สางหญ้าออกบางๆนะครับแล้วก็ จะปล่อยให้ แนวร่องเนี่ยครับรกเห็นไหมฮะ รกเพื่อเก็บความชื้นครับแล้วก็จะมาตัดหญ้ากันอีกทีหนึ่ง ประมาณเดือน ปลายเดือนพฤษภาคมนะครับก็คือหลังสงกรานต์ ก็จะมีฝนเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็จะเอาหญ้าตรงเนี้ย ไว้ซับน้ำนะครับช่วง พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหาพอเดือนสิงหาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า โกโก้เริ่มจะติดดอกหรือเปล่านะครับก็ ถ้า เพื่อนๆท่านใดที่สนใจที่จะปลูกโกโก้นะก็กดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์ป๊อปไว้นะครับตอนนี้ผมคิดว่าโกโก้เนี่ยเดินทางมาไกลแล้วนะครับตั้งแต่ปี59จนถึงปี65เนี่ยนะครับเป็นระยะเวลา6ปีนะครับเข้าปีที่7เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเรื่องของแปรรูปก็ไม่อยากจะให้กังวลนะครับเพราะว่า ผมได้แก้ไขปัญหาคิดว่าครบแล้วนะ คิดว่าจบแล้วนะสำหรับโกโก้นะครับก็ไม่อยากให้มีความกังวลในการทำเกษตรนะครับแต่เกษตรจะ ไปได้ดีเราต้องมีหลายๆอย่างนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับปลูก โกโก้ในร่องยางนะครับแล้วก็ยางมีอายุถึง 13-14 ปีนะครับแปลงนี้นะครับคือตัดเราคือกำลังจะต้องล้มแล้วครับบางต้นมันก็โดนปลวกกินผุนะครับคือ เนี่ยเหมือนต้นนี้ให้เห็น ใกล้ๆดีกว่านะครับ เนี่ยฮะ คือยางจะหมดอายุแล้วนะครับ ปลวกกิน ก็เลย เป็นแค่ทางเลือกนะครับบางคน ชอบยางก็ปลูกยาง นะแต่ตรงนี้คือ ผมให้เห็นความยั่งยืนนะครับเราปลูกแซมไปก่อนได้ อันไหนที่ คิดว่าจะพอช่วยเหลือจะพอช่วย แนะนำเพื่อนๆผมก็จะทำ EP นะครับเกี่ยวกับความรู้ทางด้านเกษตรอินทรีย์นะครับทำเกษตรอินทรีย์ทำเกษตรพึ่งตนเอง ยุคนี้คือเป็นยุคเกษตรพึ่งตนเองที่ต้องหันกลับมาพึ่ง อาหารเองนะครับทำเกษตรเอง มีอาหารครอบครองไว้ในมือเยอะๆนะครับ เพราะอาหารเท่ากับความมั่นคงนะครับ ความมั่นคงไม่ใช่บิตคอยน์นะครับ ความมั่นคงคืออาหาร แล้วคนที่มีอาหารรับรองว่าเสถียรกว่าบิตคอยน์แน่นอน กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ฝากให้กับคนที่เขาตามเกษตรไม่ทัน ตามทฤษฎีเกษตรไม่ทันด้วยนะครับ อาจารย์ป๊อปจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่สนใจในเกษตรอินทรีย์นะครับ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แผนให้ดูกว้างๆครับ สวนโกโก้ สวัสดีครับ